อันนี้คือวันนี้เราลองน้ำพริกใหม่ให้น้องบีลองน้ำพริกใหม่
พี่อ้อยสั่งอะไรคะ
อันนี้คืออันนี้เรารู้แล้วเนาะว่ามันเป็น น้ำพริกไข่ปูค่ะ
น้ำพริก ไข่ปู
ขอบคุณค่ะ
ว้าว น่ากิน อันนี้ ปลาดุก
อันนี้คือสะเดาน้ำปลาหวาน
อ๋อ
น้ำปลาหวาน
ไม่เคยเห็น
อันนี้คือน้ำปลาหวานรสชาติมันจะออกหวานๆเนาะ
เนาะ
ปกติคนไทยอ่ะมันเป็นหน้าตอนนี้เป็นหน้าสะเดาออกใช่ไหม
อืม
เขาจะจิ้มกับ น้ำพริกหวานนี้
อันนี้คือ
ผักสะเดา
เป็นครั้งแรก
ใช่รสชาติมันจะออกขมนิดนึงน้องบีกินขมได้ไหม
อ๋อชื่ออะไรคะ
สะเดา
สะเดา
ค่ะผักสะเดาอันนี้ผักชีเรารู้แล้ว
อัน ผักชีอันนี้น้ำปลาหวาน
ใช่น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานอ๋อ
เราจะกินกับไอ้นี่แล้วปกติคนไทยเวลากิน
อ๋อ
สะเดาน้ำปลาหวานอ่ะเราจะกินกับ ปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่างเหรอโอเค
อันนี้ผัดอะไรนะที่ลืม กะเพราซีฟู้ด
อ๋อ
แต่ไม่ค่อยเห็นกะเพราที่เขาใส่
อะไรนะคะพี่
เอาถั่ว หั่นถั่วยาวๆแบบเนี้ยไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ผัดกะเพรานั้นเนี่ยลองชิมดูลองชิม
โอเค
น้ำพริก ปูแบบนี้ใช่ไหมไข่ปูแบบนี้ใช่ไหมที่น้องบี เคยบอก
อืม ชอบค่ะชอบอันนี้น้ำพริกปู คนเกาหลีรู้จักไหมคะอันนี้น้ำพริก
ไข่ปู
ปู ไข่ปูเคอารีโอเคอ่ะ이렇게 해서อันนี้ใส่ 여기 다 นะ
ชิมสิ
ใช่ไหม แล้วก็กินกับผัก
ผัก
이렇게요
ครบแล้วค่ะ
อืม อร่อย อืม อร่อย
ฮะ
อืมชอบค่ะชอบอืม
น้องบีก็เคยกินกับน้ำพริกกะปิใช่ไหม
อืม นี่
อันนี้น้ำปลาหวานค่ะ
น้ำปลาหวานขออันนี้ก่อนขอชิมอันนี้ก่อนค่ะ ที่บีหมายถึง
ขิง
อะไรที่คล้ายๆกับกันกับขิง กระ
ข่าใช่ไหมข่าใช่ไหมที่ใส่ต้มยำใช่ไหม
กระชาย
อ๋อกระชาย
กระชายอร่อยอร่อยบีชอบ
ว้ายพี่อ้อยไม่กินหรอกพี่อ้อยว่ามันเผ็ดมากเลยกระชายสำหรับเรา
กระชายเผ็ดเหรอ
เผ็ดนะ
เย็นเย็นเย็นถ้ากินก็เย็นเย็น
กระชายเขาใส่เขาส่วนมากเขาใส่ขนมจีนเนาะทำ ขนมจีนน้ำยา
อืม เป็นไง <laughs> นี่นะคะนี่ โอเคบีลองชิม อันนี้กินยังไงคะ กิน
มันขมมากน้องบีกินที่นั่นมา จริงกินกับหวานๆแบบนี้ไงกินกับหวานๆแบบนี้ไง
เอออันนี้ยา
มันเป็นยา กินอันนี้กินนี้เข้าไป
อันนี้กินกับข้าวอย่างนี้เหรอคะ
ใช่กินกับปลาดุกด้วยนี่น้องบีนี่เอาปลาดุกใส่ด้วย
ว้าว กินไม่ได้
แต่ปกติคนไทยจะกินแบบนี้อ่ะพี่อ้อยทำให้ดูนะ
อืม อืม อืม
นี่ใช่ไหม
อืม
นี่ใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้วก็เอาอันนี้
โอเค
ใส่
ตามพี่อ้อย
แล้วก็เอา อันนี้ใส่
ใช่
นี่
อ่า
เขาไม่กินเยอะเหมือนน้องบีเมื่อกี้มันก็ต้องขมสิเพราะว่ามันใส่เยอะอ่ะ
นี่นะ แบบนี้ อ๋อแล้วก็ปลาดุกล่ะคะ
ใช่ แล้วก็ใส่ปลาดุก ลงไป
อืม
หนึ่งคำ
อืม
นี่
ให้บีด้วยค่ะ
ทำให้บีด้วยใช่ไหม
อืม
แต่พี่อ้อยก่อนนะ
ยังไง
ไม่ขม
ไม่ขมเหรอ โอเค
อันนี้ไม่กินก้านกินแต่ดอกมันอะ ไม่เอาไม่กินอันนั้นเห็นไหมพี่อ้อยก็ไม่กินเห็นไหมพี่อ้อยกินแต่ดอกดอกดอกมันเนี่ย
อันนี้ไม่เอาเหรอ อ่า อันนี้ต้องเอาออกแบบนี้
ต้องเอาแบบนี้ต้องเอาแบบนี้ อ่อนๆน่ะ
อ่า
นี่
ชื่ออะไรครับพี่ใส่
สะเดาสะเดา
สะเดาสะเดา
ลองชิม
โอเค
ใส่อันนี้ได้ยัง
เย็ดแล้ว
ถ้ากินด้วยกันมันอร่อยใช่ไหม
อืม อืมอืมไม่ขมแล้ว
มันไม่ขมแล้วอันนี้มันเป็นยา
อืม
แต่พี่อ้อยก็เข้าใจทุกอย่างมันเป็นยาหมดใช่ไหมมันเป็นสมุนไพรหมดแต่ว่า
ใช่ อืม อืม
อันเนี้ยมันจะสำหรับคนที่แบบว่าดีมากสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะน้องบีรู้จักเบาหวานปะ
เบาเบาหวานอืม
เออน้ำตาลในเลือดมันเยอะอย่างเงี้ยถ้ากินอันเนี้ยมันก็จะช่วย
อืม อ๋อสรรพคุณ
สรรพคุณ
โอเค อืม รสชาติ
มันต้องกินด้วยกันเนาะ
อืม
มันถึงจะอร่อยใช่ปะ
เป็นครั้งแรกที่กิน อืม สะเดา
สะเดาน้ำปลาหวาน
สะเดา สะเดาน้ำปลาหวานอ๋อ ทำไมบีกินครั้งแรกล่ะคะ อยู่กับพี่อ้อยถึงจะ มีประสบการณ์เยอะ
ปกติพี่อ้อยก็ไม่กินอะไรที่มันรสชาติขมๆแบบนี้ไงแต่เผอิญวันนี้ที่ร้านนี้มันมีใช่ไหม
ๆอืม อืม ใส่ผักชีดู
ก็เลยอยากให้น้องบีลองดู
อืม แล้วก็ปลา ดุก อืม ปกติกินน้ำพริกกับปลาทูไม่ใช่หรอคะอันนี้กินกับปลาดุก
ส่วนมากถ้าน้ำพริกอ่ะ คนไทยนะจะกินกับน้ำพริกกะปิอะ พริกกะปิปลาทูทอด
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นน้ำปลาหวานอ่ะปลาที่เหมาะที่จะกินกับน้ำปลาหวานก็จะเป็นปลาดุกอะไรเงี้ย
อื ม
กับสะเดาอะไรเงี้ย
อืม อร่อย
กับข้าวแปลกๆใช่ไหม ที่เกาหลีมีอาหารที่มีรสชาติแบบขมๆไหม
มีค่ะแต่ว่าคิดว่าที่นี่เยอะกว่าเพราะว่าประเทศไทย มีชื่อเสียงเกี่ยวกับสมุนไพร
เออ
สมุนไพรเยอะๆอืม อืม อร่อย ชอบ น้ำพริกไข่ปูกับขิง
ขิงอ่อน
ขิงด้วย ขิงอ่อน อืมรู้สึกสุขภาพ
ดีมาก
ดี อืมชอบชอบ รู้สึกว่าบีแก่แล้วบีก็ชอบกินอะไรที่ดีต่อสุขภาพ
ผม คนไทยนะ
จริงๆอืม
สำหรับคนไทยนะ ถ้าเราเริ่มมาชอบกินอะไรที่ขมขม ขมได้เนี่ยแปลว่าคุณแก่แล้ว
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าถ้าเป็นวัยรุ่นหรือเด็กอ่ะเขาก็ไม่กินแบบว่ารสชาติขมๆแบบนี้นะ
อืม คุณนุ่มๆสาวไม่ชอบกินน้ำพริกกับผักกินแบบนี้ใช่ไหมคะ
หนุ่มๆสาวๆต้องกินอะไรกินไก่
ใช่ อะไรหมูกระทะอันนี้ แต่บีชอบนะ ชอบชอบ
ครั้งแรกเนาะ
ลอง เป็นครั้งแรกร้านนี้ดังมากใช่ไหม
ร้านนี้ดังแล้วก็นานแล้ว
นานแล้วเนาะอืมต้องใส่เยอะๆอย่างเงี้ย
ถ้าใส่น้ำปลาหวานเยอะก็ใส่อันนี้เยอะ
อืม มัน balance ใช่ไหม
ใช่ รสชาติจะได้กลมกล่อมเข้าใจคำว่ากลมกล่อมไหม
กลม
มันพอดีไง
อืม
รสชาติพอดี เออ
กลมกล่อม
ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเค็มทั้งอะไรผสมกันแล้วมันพอดีไงมันพูดว่าพอดีเขาเรียกกลมกล่อมอร่อย
ใช่ใช่ใช่ อืม กลม มันใกล้ๆกับนัวนัวไหมคะ
ใช่ใช่ใช้นัวแต่ส่วนมากอะ
กลมกลม
นัวเราจะใช้กับไอ้พวกอะไรที่มันรสชาติจี๊ดจ๊าดแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้แน่ใจว่าคนแก่จะชอบมากนะ ตัวนี้นะคะ
ไม่จริง อะไรคือแก่ แก่คืออะไรหรอ
ปีใหม่แล้วนะคะทุกคน
ไม่รู้สึกว่าตัวเองแก่เลยนะถ้าไม่ส่องกระจก เวลาเราดูกระจกเราถึงรู้ว่าเราแก่
ค่ะ เสียใจเนาะ
ไม่เสียใจตอนนี้นะ พี่อ้อยดูโซเชียลดูอะไร Facebook ดู YouTube ส่วนมากเดี๋ยวนี้ขึ้นมาแต่แบบว่า คลินิกอะไรที่เหมาะกับการ ตัด ถุงใต้ตาทำไมโทรศัพท์มันรู้ว่าพี่อ้อยแก่นะ ถึงมีแต่โฆษณานี้ขึ้นมาเยอะ
มันเป็นอัลกอริทึมไง พี่เขาไม่สนใจก็เลยขึ้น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 เยอะ
ทำไมเหมือนเขารู้ใจเราว่าเราคิดอะไรอยู่ทำไมมันขึ้นมา
ๆใช่ใช่ น่ากลัวใช่ไหมคะ
บีไม่ชิมกะเพราอ่ะ
โอเคชิม ใส่อะไรบ้าง
ใส่ถั่วฝักยาว ใส่ใบกะเพราก็นั่นแหละแต่ว่าปกติเราเห็นแต่กะเพราหมูกะเพราไก่ใช่ไหมแล้วถั่วเขาจะหั่นถั่ว
อันนี้ผักบุ้งเหรอคะ
ใช่ลองบีใช่ปกติถั่วเขาจะหั่นเล็กๆๆๆๆใช่ไหมแต่อันนี้เขาทำเป็นแบบ
ตัวยาว
เป็นท่อนๆเนี่ยมาไง
อ๋อบีไม่ค่อยชอบถั่ว ยาว
ชิม
ชิมนะคะ
ขอบคุณ
อืม
เผ็ดไหม
เผ็ด นี่รสชาติโอเค
อืมแบบนี้จะกลับไปอยู่เกาหลีได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
หืม
สิ้นปีที่แล้วบีไป เกาหลี6 วันก่อนไป ต้องเติมอาหารไทยเยอะๆก่อนไปนะแล้วก็ล้างกลับมา ต้องเติมอาหารไทย คิดถึงส้มตำจังเลย
ใจจะขาดใช่ไหม
อืม
ที่เกาหลีไม่มีปลาร้าเนาะ
ที่เกาหลีก็มีบางจังหวัดนะคะจังหวัดใกล้ใกล้ใกล้ทะเลอ๋อแต่ก็รสชาติไม่เหมือนกัน
อืม
นี่ อันนี้ชื่ออะไรครับพี่
มะเขือเปราะ
มะเขือ
มะเขือ
อืม
อร่อยไหม มันต้องกินกับน้ำพริกนะน้องบีถ้ากินเฉยๆแบบนั้นไม่ได้ต้องกินพร้อมกันเอออย่างนั้นอะ
โอเค อืมอันนี้ล่ะคะ
มะเขือเหมือนกันแต่คนละพันธุ์
เหมือนกัน
เนี่ยต้องกินพร้อมกัน
อันนี้ดีกว่า อันนี้กินง่ายกว่า
หลังบ้านพี่อ้อยที่เชียงรายอ่ะปลูกเต็มเลยมะเขือ
เนาะอืมอันนี้กิน
อืม
อืม
ใช่ไหมต้องดูน้องพอ
อืม ต้องกินด้วยกัน ตอนนั้นน้องบีไม่สนใจ แบบนี้น้ำพริก
สนใจอะไร ก๋วยเตี๋ยว
สนใจอาหารไทยง่ายๆ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ผัดไทยผัดซีอิ๊วอะไรเงี้ย ตอนนี้สนใจ น้ำเงี้ยว <laughs> น้องบีก็ตอนแรกไม่กล้าชิม
เพราะเห็นสีมันใช่ปะ
อืมใช่ใช่แต่ว่าอร่อยมาก ครั้งหน้านะคะทุกคน
ข้างหน้าไปเชียงรายไหม
ใช่ใช่เชียงราย อืม อร่อย อร่อยอร่อย
มีความสุขในการกิน
อืมนี่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ชอบค่ะ ดิน
มันไม่สุกไง
อืม
น้องบีเลยไม่ชอบ
มัน
แต่ถ้ากินกับส้มตำอร่อยนะ
ไม่สุกมันสุดมาก <laughs> พูดว่ายังไงดีรู้สึกเขา
อะไรนะ
รู้สึกผักสดมากมากสุกมากๆแมนเขียว
มันเหม็นเขียว
<laughs> ใช่ใช่อันนี้กับผักชีฝรั่ง
เหม็นเขียว
เมนเขียวทุกคนร้านนี้อร่อยแต่ว่าอยู่ข้างๆถนนเสียงดังนิดนึงนะคะ
มันมีอีกน้ำพริกหนึ่งที่
กินกับสะดอยเหรอ
ไม่ใช่ ที่พี่อ้อยชอบแต่คิดว่าน้องบีก็ต้องชอบเหมือนพี่อ้อยคือ
คืออะไรคะ
น้ำพริก ลงเรือ
น้ำพริกลงเรือ
เคยกินหรือยัง
ยัง
อร่อย
น้องบีแค่กินน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกไข่ป
กับ ไข่ปูแล้วอันนี้
ู น้ำพริกอ่องกินหรือยัง
อะไรนะคะ
น้ำพริกอ่อง
ไม่รู้
ที่ใส่มะเขือเทศเยอะๆอะ กินหรือยังยัง
มีน้ำพริกหลายชนิด
คนเริ่มแก่แล้วค่ะ
<laughs> น้ำพริกอ่องกับน้ำพริกลงเรือ
คนแก่จะกิน น้ำพริกอ่องที่กินกับ แคบหมูอ่ะน้องบี
จริงเหรอ
ใช่กับผักลวกผักสด
กินกับแคบหมูน่าสนใจมากๆนะคะ
ไส้อั่วนะกับไส้อั่ว
อ๋อเหรอ อันนี้เป็นมาจากทางภาคเหนือ
ทางเหนือทางเหนือ
อ๋อ นั่นน้ำพริกลงเรือค่ะ
น้ำพริกลงเรืออร่อยมากพี่อ้อยชอบกินกับไข่ต้ม
มัน กินกับไข่ต้ม น้ำพริก มีหลายชนิด ทุกคนชอบน้ำพริกอะไรคะลงคอมเมนต์ด้วยนะคะ วิธีของตัวเองที่กินน้ำพริก ให้อร่อยอร่อยนะคะ โอเควันนี้ทุกคนน้องบีอยากให้ทุกคนรู้อาจจะคนเกาหลีนะคะน้ำพริก ของประเทศไทย อันนี้อร่อยมากถ้ามีใครมาเที่ยวก็ลองชิมดูนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะเราเจอกันใหม่นะคะ
เจอกันไหนสงกรานต์
บ๊ายบาย <laughs>